แบบหมอลำมาแล้วผู้ใดไม่จ้างไหม หมอลำมาแล้วมาแล้ว
เอา เอาเลยนะ เอา หนึ่งสองเอาหนึ่งสอง
อ้าวข้อมูลฐานสองครับ ผมขออนุญาตฐานที่สาม ท่านประธานอาจารย์เชิญเชิญข้อมูล นัมเบอร์หนึ่งสามฐานที่สาม
ติดจะลืมบอกว่าจิตตรงติด ติดน้ำเสียงได้มันนั่งยังไง
เอาใหม่เอาใหม่ครับคุณบันทึกฐานที่สามคุณบานี สามสองหนึ่งไป จะมาจะของเขาเนี่ยผู้ว่า ตอนนี้ยังไม่มีความพร้อม คุณมานีอันเก่าและคุณบันทึก เดี๋ยวที่สามได้มานี่สามสองหนึ่งไป
เออ เดี๋ยวนะไป ความพร้อมนะครับมาที่ฐานที่หนึ่ง นะครับ
ฐานที่หนึ่ง ข้อมูล ฐานที่หนึ่งนัมเบอร์ศูนย์สอง เป็นผู้ไฟแสนเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ สิบตำรวจโอ้ย
ของท่านสท
บ่เป็น สอท่อนี่
สทเชิดชุ่มเป็นบาเชิดวังเนตร
เชิดวังเนตร ไอ้ชุ่มเอ้ยบอกไฟเจ้าจุดแล้วเด้อไอ้เอ้ย
ไอ้ไงตัวนี้
มาเบิ่งเด้อด้วยความเคารพครับ
ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟฐานที่หนึ่ง ของคุณ
สอทอเชิดวังเนตร
เบอร์สองหนึ่งใช่ไหม เบอร์ศูนย์สองนะครับเบอร์สอง
เบอร์สอง
สองหนึ่ง
สองครับอาจารย์ครับได้พระเจ้าไปอยู่กลางไหม ครับครับโอเคครับ นัมเบอร์ศูนย์สอง
ขอขอต้าเจมส์ขอต้าเจมส์ สองหนึ่งใช่ไหมครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นัมเบอร์ศูนย์สอง
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่หนึ่ง ของคุณสอทอเทพ บ้านพนมไพรลาดยางนะครับ มอบให้เทพเวลาสร้างสรรค์ สามสองหนึ่งไป โอ้ ท่านสิริ ท่านสทเทพนะครับผู้คนเลยเรื่องเรื่อง
เรียนท่านอาจารย์
ก่อนครับเมฆ คุณกรกับคุณเมฆนะครับเดี๋ยวนี้มันล่อแม่อยู่ฟังด้วยกันเด้อ แม่มาหาลูกเด้อบ้านนี้
ฐานที่สี่ครับ ท่าน อาจารย์ครับด้วยความเคารพนะครับ number สามศูนย์ ฐานที่สี่ค่ายสิรินภาเป็นบ้องไฟแสน ผู้นำเข้า ช้างเรือ
ขอข้อมูลฐานที่หนึ่งครับ
ฐาน
พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป มาโอ้ ขี่รถไปขับรถกลางหาเจ้าของอยู่ทั้งคุณบอก <laughs> ท่านสอท่อ ไอ้ไส้นี่แหละเกิดบางเมฆนะครับ สอท่ออาวุโสบอก
ขออนุญาตท่านประธานนะครับ ท่านอาจารย์ทั้งเป็นที่นับเด้อ ประกาศแน่พนะ นายสนั่นมาจากอำเภออำนาจเจริญ เพราะเป็นอำเภออำนาจนะครับจังหวัดอำนาจเจริญ กลับด่วนมานะ เพื่อนรออยู่ที่รถเด้อ
ของหมายเลขครับหมายเลขครับ
หมายเลขเบอร์สามหนึ่งครับผม
สามหนึ่งนะ
ถูกต้องครับ
โอเคครับกันครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่ห้า ของคุณชุติมาเนตรวงศ์นะครับมอบหมายทางด้านเทพพนมสร้างสรรค์ครับสามสองหนึ่งไป
ไปได้ไปดีนะขออนุญาตครับครับผม แจกคะแนนครับ
ผู้นำเข้านำถวายนุคุณ กะนรัตน์คุณนรัตน์ ขอบคุณครับ
เราจะจุดบั้งไฟแสนบั้งไฟแสนฐานที่สองหมายเลขสามศูนย์ของคุณนุกูลคุณนรัตน์
ไฟหน่อยมันอยู่
เมืองฟ้านครแก สร้างสรรค์ฐานที่สามหลบที่หนึ่งครับ
มันอยู่จะอยู่ข่ายหยัง
สามสองหนึ่งไป ขบวนฐานหนึ่งครับฐานหนึ่งครับ
ฐานที่หนึ่งนะครับ number ห้าเจ็ดครับอาจารย์ ค่ายเทพเวลาเป็นบ้องไฟแสน โอ้ย
ของยายเหมอ
ยายหมอ
ยายเหมอแม่นวะครับ
เออเอาเอาท่านอาจารย์อ่านเลยครับผมอ่านบอก
ของยายเหมอครับยายเหมอหนึ่งนะยายเหมอนี่ทีนี้อยู่สามบังเด้อ ความพร้อมนะครับอยู่ที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง ของยายเหมอนะครับบั้งแรก เทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
ต่อไปข้อมูลฐานที่สี่นะครับอาจารย์ครับ
ครับผม
Number หนึ่งเจ็ด เป็นบั้งไฟแสนของค่ายสิรินภา ผู้นำเข้าถวายองค์พระมหาธาตุ สุมารีเลิศวิไลครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สี่ ของนางสาวสุมารีเลิศวิไลมอบหมายทางด้านสิรินภาสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สาม สองหนึ่งไป
โอ้ยมาดวนอยู่ด้วยไหลูกนั้นตกใจ อันนี้เกี่ยงก้อนลำกระตกใจเนาะ ญาติมันบ่กิน เอออย่ามันจัดจัดนะ
ขอ ขออนุญาตท่านประธานนะครับ ขันบ่เฮ่แบบนี้หมอลำบ่มาครับ เงียบจิบเลยเงียบที่นี่อย่างเดียวครับท่านประธาน
ครับผมครับ
โอ้ไป
ไปทั้งคุณเลยนะไปทางการจะรอดคุณละ
ขออนุญาตครับ
ไปสมบูรณ์ใจกล้า
ขออนุญาตแจ้งคะแนนครับฐานจุดที่หนึ่ง จากค่ายเทพเวลาของท่านสทโชติ วังเนตรนะครับ สองร้อยสี่สิบคะแนนฐานจุดที่ห้าจาก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับพ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่อ้วน ที่มาจากตำบลหน้าเริ่ม อำเภอเสลภูมิเด้อ มหามูนะครับอยู่ข้างต้นโพนากองด้วยการนะท่าน พ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่อ้วน นากองด้วยการเด้อข้างต้นโพ
ข้อมูลฐานสามครับ
ฐานที่สามที่ แม่ลำพูน ค่ายการจระเพชรเดอร์เป็นผู้สร้างสรรค์ เสียมืดพระเทศบาลพระแมนบ้าน
ขออนุญาตครับเอ่อเอ่อมาแล้ว ประตูฐานที่สามหมายเลขห้าสองเป็นบั้งไฟแสนของ ค่ายการจนะเพชรแต่ผู้นำเข้าไผ่นอตั้งบริษัทเพื่อนบ้านบ่มีข้อมูลข้างบน น้ำดื่ม แอล พี นะครับต้องขออภัยนะครับข้อมูล น้ำดื่ม แอล พี ของแม่ลำพูนนะครับเขียนงามงามแบบอ่านยาก ฐานที่สามหมายเลขห้าสิบสอง การจนะเพชรสร้างสรรค์สามสองหนึ่งป้าย โอ้ย บอกไฟสิ่งดีปานี่บ่แม่นบั้งไฟพี่น้องเขาคุยวิไลใช่หรือเปล่า
ขออนุญาตท่านประธานนะครับ ท่านบังไฟ นี่แดงขาวดำเงินเลย หมายถึงว่าชาติ